เหตุใดต้องถือศีลกินเจ พระโอวาทศิษย์พี่นาจา ขณะที่เวไนยและสัตว์ตายจะเจ็บปวดทุกข์ทรมานมาก ผองศิษย์น้องชายหญิงทั้งหลายไม่ได้เห็นเสียงร้องอันน่าเวทนาของสัตว์เหล่านั้นโดยตรง ทุกๆคนควรมีจิตเมตตา ไม่ได้เห็นสภาพสัตว์ที่ถูกฆ่า เนื้อสัตว์ที่พวกเจ้าซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตและไม่เห็นสภาพน่าสะพรึงขณะสัตว์กำลังตาย ไม่เคยได้คิดถึงเหตุการณ์นั้น ไม่จำเป็นต้องแลเห็นด้วยตาตัวเอง สัตว์ก็คือเวไนย สัตว์ก็มีกายเนื้อ มีร่างกายเป็นเนื้อ เพียงแต่ไม่เหมือนลักษณะของคน แต่เป็นลักษณะของสัตว์ เป็นคนที่ห่มคลุมด้วยหนังสัตว์ คนยังกินพวกมันอีกก็เป็นคนกินคนแล้ว กินคนที่ห่มคลุมด้วยหนังสัตว์นี่เป็นสิ่งที่ไม่สมควร ฝ่าฝืนหลักธรรมของฟ้าดิน ยังมีอีกตัวของสัตว์เอง พวกมันก็มีหนี้กรรมจากกฎแห่งกรรมอยู่แล้ว พวกมันก็รู้จักเจ็บป่วย ภายในร่างกายมีระบบย่อยอาหาร มีระบบขับถ่ายเหมือนกับร่างกายของคนเช่นกัน ดังนั้นเหล่าผองศิษย์น้องชายหญิงทั้งหลาย เท่ากับเอาเชื้อไวรัส เชื้อโรคในร่างกายของพวกมัน อีกทั้งของไม่ดีทั้งหลายล้วนถูกพวกเจ้ากินเข้าไปในร่างกายจนหมดสิ้นแล้ว ดังนั้นอย่าได้กินเนื้อเวไนยอีกเลย เสียงสัตว์ร้องคร่ำครวญขอชีวิต เราก็ยังทนได้เพราะความอร่อยที่ลิ้นใช่ไหม แต่ถึงคราวเจ็บไข้ได้ป่วยกลับโอดครวญว่าทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รักษาไม่ช่วยเหลือ ทั้งที่ตัวเองหาโรคมาเองทั้งนั้น การทำบุญโดยที่บุญไม่รั่วไหลก็คือต้องไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่เข็นฆ่าทำลายสัตว์ หากคนไม่ทำร้ายสัตว์และไม่ทำร้ายคนด้วยกัน แล้วจะมีทุกข์ภัยใดมาทำร้ายตนได้เล่า พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตา เคราะห์ดีของสรรพสัตว์คือการที่พวกเขาไม่ต้องมาถูกมนุษย์ประหัตประหารชีวิต พวกเขามาเป็นอาหาร การได้พบเจอมนุษย์ผู้มีเมตตารักษาศีลกินเจ ถือได้ว่าสัตว์เหล่านั้นมีความโชคดีที่สุดแล้ว ผลกระทบของการบริโภคเนื้อสัตว์ คนกินเนื้อสัตว์สุดท้ายจะมีโรคร้ายแรงมาเบียดเบียน พระพุทธองค์ได้ตรัสบอกมาแล้วในอดีตกว่า 2,500 ปีว่า คนกินเนื้อสัตว์สุดท้ายจะมีโรคร้ายแรงมาเบียดเบียน แต่นักวิทยาศาสตร์มาค้นพบที่หลังว่า การบริโภคเนื้อสัตว์สุดท้ายจะเกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรง เนื่องจากสัตว์ทุกตัวเมื่อถูกฆ่าจะปล่อยสารพิษออกมา เช่น อะดรีนาลีน การอักเสบ ความเครียด ความตกใจ และสารสำคัญอื่นๆ ซึ่งรวมกันมีมากกว่า 200 ชนิด สารพิษเหล่านี้เป็นสาเหตุของการอักเสบในร่างกายของคนที่บริโภคเนื้อสัตว์ ทำให้เกิดการอักเสบ ซึ่งเริ่มจากการอักเสบในระดับเซลล์ และเมื่อการบริโภคเนื้อสัตว์เป็นประจำเป็นเวลาหลายปี การอักเสบจะกระทบถึงเนื้อเยื่อและอวัยวะต่างๆของร่างกาย โรคร้ายแรงหลายๆชนิดอาจเกิดขึ้น เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคไต โรคตับ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือด โรคบวมน้ำเหลือง และโรคอื่นๆ สุดท้ายแล้วคนที่บริโภคเนื้อสัตว์อาจสิ้นสุดชีวิตด้วยโรคร้ายแรงเหล่านี้